สวัสดีครับ ผมวันนี้ก็อยู่กับวิธีหน่อยก็ครับมือที่เท่าไรเดียว จานเดียว
ฮะ แม่เลิก
มือที่ใด มือที่สี่
หนึ่งสองสาม
มือที่สามมือว่านฝนพายุเขาครับมือว่านพายุเขา เกิดเป็นเฮียขั้นออกไป ครับพนักงานกับปั้นสล็อตนั่งกวาดเสาเสายังบ่
ถ่ายเวลา
ในเวลาลงครับ
ถ่ายเวลา
เอาเอาไปจวดได้บ่เนี่ยจวดได้แล้ว โอ้ย ในเวลาเราในเวลาจวดบุมเลย
ตั้งรถเนี้ย
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม ขอใช้ว่าฝนมากๆครับบางวันมาเข้มตก อ่ะจวดจวดลูกพี่จวด <laughs> โอ้มันต้องมีเนาะกันเนี่ยเส้นนี้มันเส้นหลัก
ตั้งเล่นกลางแล้วรถแดนขอบแล้ว
อ่ะ ไอ้ผู้สาวผู้ใดวะ ล่มครับล่ม ล่มบ่ย่านยันแต่ฝน ลูกพี่ร้องผ่าขาดเด้อดึง โอ้น้ำเทวดาคือดูไว้เลยตอนนี้ ยันแม่นเอาเครื่องไว้ทั้งรถอยู่หมื้นี้ ยันแม่นวางเครื่องไว้ท้ายรถอยู่มื้อนี้ เพื่อความปลอดภัย บ่สเตย์เขาเถาะบ่กันนะก็ได้ <laughs>
อันบอสามมือ
อ๋อมันลืมแหม กำ กำไปขึ้นมันสุดเลย
ฮะ
กำแล้วดึงขึ้นมา
ดึงกันเลย
เออดึงขึ้นไปให้มันสุด ไปอีกขั้นสุดเด่น นั่นละ เดี๋ยวมันลงมาเดี๋ยวมันลงมา ดึงขึ้นมันสุดเดี๋ยว ดึงขึ้นมันสุดจังซี่ ให้มันมาเข่าล็อกเนี่ย นี่ โอ้ย ดึงเลยเนี่ยเออ
ลืมตัวแล้วลืมอะไร
ไอ้นี่มึงยังหาหยัง เอาไปซ้อม ก็วางกันละ ใจเย็นครับคอยบอกคอยจานครับคนบ้านเดียวกัน มื้อนี้น่าจะเอาเครื่องไว้หลังรถครับ เอาเครื่องไว้หลังรถแล้วเฮาเฮาพาเต้นคุ้มรถเลยบัดนี้ มีหยังไงเวทีแจกเครื่องบ่เปียกเด้
คุณว่าเรียมวยไปก่อน
<laughs> ไปอย่างเดียว โอ้ยเสียงหัวเราะแต่พอใจครับวะ เอาผ้าเอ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 าผ้าเอากันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอันนี้เอากันดึกอย่างเดียวเว้ย
ว่าคืนนี้คืนนี้เอา
โอ้มึงก็เฮ็ดบาปมันคักให้เอาลงทีรันกับบัว ครับเดี๋ยวลงขอเวลาลงของไงข้าวครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเร็วใกล้แล้วแล้ว ใจเย็นมันเฮา
เดี๋ยวไว้ไว้บนหัวสาวแล้ว
เอาอย่าง
ถ้าเท่าอันสมมุติว่า ตั้งแล้วเนาะ ที่ว่า ปีตั้งแต่เป็นกันเนาะหลายคนเนาะ
โอ้ยป่าคนก็คือเก่ามันหลานเด้อเว้ยคนอีนี่แฮงคักนี่อีขี่มอไซค์นั่น เป็กใส่ผิดทางเด้กูว่าใส่ผิดทางคักคักนั่นเฟรมตัวนี้ นี่
ยืนแม่ห่วงไปถึงแล้วไหม มันก็มาตามห่วงไหม แต่อีกไร่นึงมันเขาไปเลยเด้คนหนึ่งอีกทางนึงเขามาเขาได้คนเดียว
แม่น ลองเบิ่งกันนะลองถอดออกเบิ่งกันนะเอาถอดเออนี่ล่ะถอดตัวนี้ล่ะเออ ลองเบิ่งกันนะ <laughs> เฮาว่ามันใส่ผิดทางอยู่ล่ะ ลูกพี่มันบ่ได้ใส่หูเก่าเด้หูกูเจาะใหม่เด้หูเก่ามันใส่บ่ได้เด้
เขาไม่นี่
แม่นต้องมันหูเจาะใหม่
ก็ต้องมาสร้างแคบไว้ข้างหลังแล้วเนาะ ดีแล้ว ต้นไม้นี่นะ
อืม เอาพัดลมมาให้เตะ เอาพัดลมมาให้เตะ
เออเอาวะ
เอาแล้ว
คือตัวล่ะ
เสาพญานาคมาแม่นเสาอ่ะ
ไปเลย
พญานาคมาว่า เจ้าอยู่เฮียนบ่ว่าซั่น ไปหมอวันมาไปกองไปหลวงปลูกมันให้กัน สามสิบไร่แน่ว่าซั่น
โอ้โห
เดี๋ยวจะสร้างที่ข้อง
อืม ไหนวะ ไปเมื่อ มันคือเย็นครับแต่ว่า เอาขึ้นนั่งไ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 งกันหน่อย จับเลยไงกันมาสดเลย ในว่าทางมึงอ่ะ เฮ้ยของมันแห้งของมันแห้ง <laughs> เฮ้ยนี่ละขั้นนั้นเอิ้นกันนานแล้วแต่ว่าอ้ายแล้วเอิ้น มึงเดียวกะมึงเดียวนี่เอิ้นนี่ เฮ้ยบ่แม่นพอลุงหุ่นติวัวครับเอิ้นเดียวกับอ้ายคือคือเก่า
ไอ้เรา
เวลาขึ้น
เออ
มาทาน
ได้ดีแล้วลูกไปเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวของเตรียมซองดูสั้นวันเฮียนเนาะ
ปลูกแจนปีไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เด้อ แล้วลุงกับลุงเพิ่งพร้อมกันเนาะ มามาเพิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าหลานไส้มาเดี๋ยวหน้าจะปลูกไป จันให้เพิ่น แม่ก็ปลูกได้ลูกพร้อมกัน
อ๋อใจเย็นเด้อทางมันให้อภัยอยู่เด้อ ยังค่อยบอกค่อยจาน
มานั่งกัน ป้าเก่า
หันลงขวมลง เออนั่นนั่นนั่นเออนี่ล่ะคันคันอยู่คันอยู่จังจังเสียมันสิบ่เหลี่ยมตาคนเวลาคนเว้า
มันเหลี่ยมมันเล็กอะเองอดเราหน้ากฎหมาย ก็ได้ใจก็อยากปิดอยากท่านปิดยันคนบ่เห็น ผู้เบิ่งน่ะเหลี่ยมตา
เอาไป โอ้ยอย่ามาเถอะ
<laughs> ปาโทพี่แม่นแท้
ของทหาร
อ่า เวลาเจ้าเคียน
ทหารไม่ล็อกมันระเบิด
อีป้ายหมดแล้ว แล้วแหละครับ
กำลังหมานเลย
นั่งมาเสียกันเสียเลย
รุ่นครับรุ่นรุ่นแค่ฝนสิมาบ่มาครับ
วันนี้มาไม่
ครับกินข้าวเลี้ยงเลยครับนี่หิวหิวแล้วหิวแล้ว นี่กับปั้นสล็อตอยู่บ่ซ้อครับจักได้บ่ได้ปั้นอย่างเดียว
ใจปั้น
เป็นอันที่เรียบร้อยครับ รอครับรอแค่ขึ้นปลาใส
ขึ้นมาได้เดี๋ยวคนมามา
เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก ช่องรถด่วนอินดี้ไว้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อขึ้นแจ้งเตือนครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ